ช่วงที่แล้วทั้งสองทีมได้รังสรรค์อาหารจากวัตถุดิบอย่างเผือกซาโตอิโมะจากจังหวัดยามากาตะประเทศญี่ปุ่น ดูเหมือนว่าเมนูของทีมอองตวนและเชฟกิฟกำลังนำหน้าทีมเรียวตะกับเชฟนุอยู่ไม่น้อย แต่เมื่อต้องมาเจอกับวัตถุดิบปริศนาชิ้นที่สองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมนี้จะพลิกล็อกหรือเปล่า
เอาละครับ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะฮะกับกระชากระชาท้าอร่อยนะฮะตอนนี้ปริศนาตัวที่สองรออยู่เอาละครับเรียวตะมาเลยมาหมุน
มามา
โอ้โห ไม่ต้องมาทั้งอีโต้เอาวางก่อนก็ได้
เดินมาเป็นแก้วหน้าม้าเลย
มาเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบที่สองนะ ว่าจะได้อะไรไปนะฮะได้เวลากาชากาชา
มา
มีภาษาญี่ปุ่นไหมตอนหมุน
สีเหลือง
สีเหลืองครับผม
ออกมาเลยค่ะ
ว้าว
อะไรอ่ะ
กะทิครับผมคิดว่าได้ไหมเชฟจ๋า
ได้ครับ
ได้ไหมเชฟนุ
ได้ครับผม
กะทิเอาไปทำอะไรอ่ะ
จะทำเป็น ผมว่าต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
บัวลอยกรอบครับ
เป็นอะไรนะคะ
บัวลอยกรอบครับ
เปลี่ยนเมนูเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
บัวลอย
เพราะว่าได้กะทิมาไง
เหลือยี่สิบนาทีนะ
ครับทันครับ
ทันไหมเอาเอากลับไปเลยเอาไปเลยเอาไปให้เชฟเลย
เชิญ เอาไปเลยทั้งหมดเลยโอเค
บัวลอยกรอบ
บัวลอยกรอบตอนแรกเป็นคาราโอเกะเอ่อคาราโคโรเกะ
โคโรเกะ
แต่เปลี่ยนเป็นบัวลอยกรอบแทน
อุ้ยตายแล้ว
ไม่เคยกินเหมือนกันนะบัวลอยกรอบอ่ะอ่ะอองตวนเชิญค่ะมา
อุ้ย
อองตวนเชิญเลย
โอ้ย
เมื่อกี้เขาได้กะทิไปไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรพร้อมไหมคะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วได้เวลากาชากาชา
เอาหมดแล้วหมดแล้ว มาดู
เป็น
เป็นสี สีน้ำเงินครับผม
สีน้ำเงิน
มาดูนะฮะว่าเป็นอะไร วัตถุดิบปริศนาคือข้าวตอกไหว้พระครับผม
ให้ฝรั่งเศสมาดู
รู้จักข้าวตอกไหมอันนี้ไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะ
ข้าวตอก
ข้าวตอกเนี่ยมันจะมาจากข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะเอาไปทำให้มันพอง นะฮะ ข้าวตอก
ข้าวตอกรู้จักไหมเราอะ
รู้จัก
ข้าวตอกแล้วมันจะพอมันจะมันจะลงตัวกับอาหารที่เราทำอยู่ไหมต้องเปลี่ยนเมนูเหมือนเจ้านู้นไหม
ก็อย่างที่ผมบอกว่า มันกินกับข้าวยังได้นะปังแม่แฮม
ไปเลยอองตวนไป
เชิญค่ะ
เอาข้าวตอกไป และผมจะบอกเทคนิคคุณผู้ชมนิดนึงที่มาของข้าวตอก
เป็นยังไง
ก่อนที่เป็นข้าวตอกเนี่ยมันเป็นข้าวซอยมาก่อน
เออ
มันเป็นซอยแล้วเป็นปลอก
ใช่
ใช่
เพราะว่าเป็นตอกเป็นซอย
เป็นตอก
แล้วถ้าเลยไปไหนก็จะเป็นถนน
อันนั้นทำอะไรอ่ะ แม่โดนฆ่าลูกศิษย์
ด้านนี้ด้านนี้เมื่อกี้เอาซุปร้อนๆไปปั่น ปั่นเพื่ออะไรคะเชฟ
อะไรครับ
เราเอาซุปร้อนๆไปปั่นให้มันให้มันเป็นแบบละเอียด
ใช่ต้องเอาให้ละเอียดเลย
เอาให้ละเอียดเลย
ใช่ครับ
ต้องกรองไหมเสร็จแล้วต้องกรองไหม
กรอง
ต้องกรองด้วยกรรมการเหงาแล้วกรรมการ
กรรมการ
เดี๋ยวขอหลับสักงีบก่อน
ไม่กำลังดู
กำลังดูอยู่
กรรมการ
กำลังดูอยู่
เขาตอกที่เขาได้ไปเนี่ย กับไอ้กะทิเขาอยู่ดีๆเขาจะเปลี่ยนเมนูเลยนะ
คือไอ้ไอ้กะทิยังพอนึกออกแต่ตอนนี้ข้าวตอกเนี่ยนึกไม่ออก
แล้วเชฟคำคำมูลละฮะเชฟคำมูลละฮะ
ก็คือทางฝั่งเชฟนุนี่ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นโคโลเกะที่เป็นที่เป็นมันเนี่ยครับเห็นบอกว่ามีกะทิมานะเปลี่ยนโปรแกรมว่าเป็น
บัวลอยทอด
บัวลอยอะไรอย่างงี้มันจะเป็นอาหารญี่ปุ่นได้ยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องอยากจะดูเหมือนกันว่า
แล้วหนูอะใน
มันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ
อายุสามสิบเอ็ดปีไม่เคยรู้จักบัวลอยกรอบ
แต่เรียวตะทำไม่รู้จะกรอบหรือเปล่านะตอนนี้นะ
แล้วนี่ไง
ทำลูกใหญ่มากเลยตอนนี้
เรียวตะล้างมือยังอ่ะ ล้างมือยังอ่ะ
ล้างมือหรือยัง
Wash your hand
ล้างมือแล้วล้างมือแล้วครับล้างมือแล้ว
ล้างเมื่อไหร่ล้างเมื่อไหร่
ล้างมือ
เมื่อวาน
ล้างเมื่อไหร่
เมื่อวานครับ
อ๋อสบายใจ
สบายใจแล้ว
ถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงตอนนี้คุณน้องต้วนมี
มีไหมมีไหม
แฟนไหม
เราไม่ไม่คุยเรื่องอาหารแล้วเหรอ
ไม่อยากรู้
เราก็อยากรู้ว่าตอนนี้สาวๆทั้งประเทศ
แล้วไง
ครับก็มีตามธรรมชาติ
ธรรมชาติทำไมเสียงสูง เดี๋ยวแต่ชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบผู้หญิงเหรอ
อืม
ไหน
นิสัยอ่อนอ่อน
นิสัยอ่อน
นิสัยใหญ่ๆนิสัยใหญ่ๆบอกเขาดิ
นิสัยใหญ่ๆไม่มี
เป็นนิสัยใหญ่ๆไหม
รู้
ชอบนิสัยใหญ่ๆเหรอ
ไม่ไม่ไม่ชอบนิสัยดีแล้วก็
นิสัยอ่อนๆคืออะไรนิสัยอ่อนๆ
นิสัย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอากลับมาที่อาหารของเราตอนนี้ถึงไหนแล้วเชฟ
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว
ตอนนี้ตอกไข่เพื่อที่จะ
ไม่ไม่ใส่ครับไม่ใส่
โอ้ยเวลา
เอาเอามาคลุกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วน้ำมันไม่ใส่เลย
ฝั่งนี้ก็เริ่มเอาข้าวข้าวข้าวเออเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวตรอกที่ได้มามาคั่วในกระทะให้มันเกิดเป็นกลิ่น
ตอนนี้เหลือเวลาไม่กี่นาทีแล้วนะครับ
ไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะ
เฮ้ยนี่ฝั่งนี้ทอดใกล้เสร็จแล้วครับผม
อะไรเพิ่งจะลงเมื่อกี้นี้
อุ้ยแล้วน้ำอัญชันตอนนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
โอ้นั่นน่ะสิ
เอามาทำกับน้ำกะทิครับ
เอาไปทำน้ำกะทิเหรอ
ไม่รู้อะ
บัวลอยทอด
ถามพี่ติ๊กหน่อยดีกว่าพี่ติ๊กพี่ติ๊กไปญี่ปุ่นบ่อยมากๆถ้านับนี่แทบจะไม่ได้นับนับไม่ได้แล้วไปมากี่ครั้งเสน่ห์ของประเทศญี่ปุ่นมันอยู่ตรงไหนอะคะ
อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าติ๊กชอบนะโดยส่วนตัวติ๊กชอบที่คนเราเจอคนที่น่ารักมันทำให้ประเทศน่ารัก
ถามเรียวตาหน่อยเรียวตาเป็นไงบ้างตอนนี้
สนุกมากครับ
สนุกเหรอ
น่ากินนะครับ
น่ากินไหม
น่ากินมาก
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาจัดจานแล้วอะ
เฮ้ยจะใช่เหรอ
เอ๊ะเอาเร็วๆใส่อะไรกะทิเปล่า
ใส่กะทิครับ
ใส่กะทิใส่กะทิ
ดูไกลๆนึกว่าเป็นหอยเชลล์เลยค่ะ
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเป็นเป็นเผือกเนาะ
แต่เป็นเผือก
ตอนแรกที่หนูเดินผ่านเมื่อกี้นี่หนูยังนึกว่าเป็นหอยเชลล์เลย
เหลือสองนาทีนะฮะเหลือสองนาทีนะครับเรียวตาครับ เอาละครับตอนนี้จะหมดเวลาแล้วนะฮะ
ใส่ไม่ต้องเยอะใส่
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
พอดี
หมดเวลาอะไรตอนนี้
หมดเวลาแล้วครับอันทวงอันทวงหมดเวลาแล้วครับ
อ่ะตอนนี้นะทั้งสองทีมเนี่ยทำอาหารเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมนะฮะ
ต้องขอขอบคุณเชฟที่มาช่วยด้วย
ถูกต้องเชฟครับร้านอยู่ตรงไหนอีกทีนึงฮะ
เคียวฝูครับอยู่เส้นเฉลิมพระเกียรติตัดใหม่ครับ
นะฮะ
ที่จะทะลุออก พัฒนาการครับ
เชฟอยู่ร้านทุกวันไหม
อยู่ร้านทุกวันครับปิดทุกวันพฤหัสครับ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเชฟนุนะฮะจากร้านเคียวฟุซูชิแอนด์บาร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
อาริกาโต
อาริกาโต
อาริกาโตมาถึงอีกท่านหนึ่งเชฟเชฟกิฟต์
ครับ
ร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงคะ
ร้านอยู่ที่โรงแรม เจ ซี Kevin นะครับสาทรนราธิวาส
ค่ะ
นะฮะร้านอาหารผมอยู่ชั้น rooftop ของโรงแรม
มีโซน private
มีครับ
สามารถที่จะแบบพาผู้พาอะไรไปได้
ทำได้ทุกอย่างครับ
ไม่ต้องพูด
ทำได้ทุกอย่าง
นี่ต้องขอขอบคุณนะคะเชฟกิฟต์แห่งร้านซูมสกายบาร์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับเชฟกิฟต์ครับ
เชฟกิฟต์เก่งมาก
คนนี้ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในการทำอาหารเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับ GACHAGACHAท้าอร่อย